มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้เวลาให้อาหารแล้วมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วตามมาเร็วตามมาเลยตามมาเลย ลงก่อน ลงก่อน เอาหนึ่งสองสามไป พี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับพบกับผมยาว Go Farm เช่นเคยครับพี่น้องอันนี้ก็ เหมือนเดิมครับมาให้อาหารน้องหมูน้องไก่ครับผม พี่น้องบรรยากาศ น้องไก่กำลังหิวเลยน้องหมูก็หิว หิวคักเหมือน หิวทุกวัน กินทุกวัน เอา ดูดูกันไปพี่น้องบรรยากาศเลี้ยงไก่เลี้ยง หมูอยู่ทงหน้าครับผม เมนูวันนี้ก็คือ ต้นกล้วยสับพี่น้องต้นกล้วยที่ตัดเครือเขาออกครับผม ตัดเครือกล้วยออกมันนี่ก็เหลือต้นกล้วยเขาก็เอามาสับครับ สับผสมกับลำผสมกับ อ่า ไอ้ข้าวปลาย แล้วก็วิตามินเนาะพี่น้องเนาะ เสริมให้น้องหมูน้องไก่ไป ก็จะได้มีวิตามินที่ครบ ก็จะจะได้เอ่อ เสริมกล้ามเนื้อ ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้อง ผมจะให้แบบ ห่างๆกันครับผม ห่างๆกันออก น้องไก่ตัวเล็กก็ยังไม่ได้กินนะครับน้องไก่อนุบาลพี่น้อง เอาไป ลงไป นี่คือไม่อย่างหนึ่ง ถ้าเราให้จุดเดียวน้องหมูก็จะกินหมดครับเพราะว่าน้องหมูปากกว้างกว่าน้องไก่ครับผม เดี๋ยวหมูจะกินหมดก่อน เราก็ต้องกระจายออกแบบนี้แหละครับผม นี่กระจายออกไปเลย เราจะไม่รวมไว้ มามามาทางนี้ก็มีมามาเร็วๆ ตรงนี้เราก็จะแบ่งไว้ครับผม เพื่อที่จะไปให้น้องไก่อนุบาลนะครับ ทางนี้ ไว้ก่อน เอาแถมให้ หนึ่ง สอง พอแล้ว เดี๋ยวน้องไก่อนุบาลไม่อิ่ม